ด้านนี้ก็เป็นการแสดงของเยาวชนจากเกาหลีนะครับพี่น้องครับจากโซลนะครับ ก็เป็นการแสดงประกอบดนตรีนะครับแล้วก็สนุกสนานร่าเริงนะครับ อาละมาเขาก็จบพอดีเลยนะครับ อ่ามีชุดต่อไปนะครับมีชุดต่อไปนะครับพี่น้องครับ เราโชคดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูจากด้านหน้านะครับเพราะว่านี่เป็นด้านหลังเขานะครับ You come from Korea?
Korea.
I from Thailand.
Thailand.
I give you. Thank you.
Thank you.
Okay. You can scan and can you see on YouTube?
Okay.
Okay. Our activity. สวัสดีนะครับพี่เจนะครับที่รับชมจากเลเรียนะครับ ซ้ายมือสุดก็เป็นคุณพ่อนะครับก็มาร่วมเต้นกับเยาวชนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับมาสเตอร์เจนะครับที่รับชมไลฟ์สดกับเรานะครับ ไม่ต้องเดินไปไหนก็ได้ครับแค่ดูไลฟ์สดเราก็เหมือนกับเดินไปทุกที่นะครับ จบการแสดงไปแล้วครับพี่น้องครับ ก็เป็นกลุ่มเยาวชนนะครับจากเกาหลีนะครับแล้วก็จากที่ต่างๆนะครับก็เป็นความสุขความชื่นดีเดี๋ยวเราจะเดินไปที่วัดนะครับว่า ในวัดที่นี่เขาเขามีอะไรบ้างนะครับเด็กก็มีนะครับหลับไปแล้วนะครับ อันนี้น่าจะมาจากรัสเซีย นะครับ Yeah, see you again, again, again. โอเค เป็นคุณพ่อมาจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับ จากสังฆมณฑลปาราญาเกะนะครับ Hello, hello, how are you? Hello, nice to see you.
I see you in Fatima.
Okay, okay, thank you, thank you. The same uh, the same now ปาราญาเกะ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะไปที่วัดนี้นะครับว่า ข้างในวัดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะเจอเพื่อนเยาวชนนะครับ บางคนก็เจอแล้วเจออีกนะครับ การเข้ารถที่นี่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ถนนนะครับ แล้วเราก็จะก้าวเท้าไปที่ถนนเขาก็จะหยุดรถเราทันทีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาตัวที่เป็นทางม้าลายนะครับ อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้นะครับ จอดให้เราทันทีเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เขาจะให้ความเคารพมากเลย นะครับ ขอให้เป็นทางม้าลายนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นทางปกติเขาก็จะไม่จอดนี่นะครับ เมื่อเห็นเด็ก มายืนที่ ริมถนนนี่เขาก็จะ หยุดทันทีเลยนะครับ หยุดที่เอาอีกแล้วนะครับ พี่ครับเรามาที่วัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในวัดนี้ มีกิจกรรมอะไรนะครับวันนี้มาจาก เกาหลีนะครับ ทุกเมืองก็ต้อนรับพวกเรา นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นวัด แห่งความเงียบ อ๋อเป็นวัดที่เป็นการเฟฝ้าศีลมหาสนิทนะครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าเข้าไปข้างในแล้ว อ่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับอันนี้ก็เป็นวัด เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าเขาจะให้เราเข้าไปแล้ว จะมีอ่า อ่าบรรยากาศเป็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วอาจจะใช้ความเงียบนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นวัดน้อยแห่งศีลมหาสนิทก็คือเป็นวัดที่เราเข้าไปแล้วก็จะต้องสวดภาวนาเป็นพิเศษนั่นเอง นะครับพี่น้องครับ จ้าสวัสดีครับ
ออกไปแล้ว
แล้วเรียบร้อยละมาสวดให้
ออกซะแล้ว
ที่นี่ไม่ใช่ไกลนะอาสนวิหาร
เห็นพี่ใหม่ลงจุดนึกว่า
อ๋อ
ไม่
เมื่อกี้ก็เป็นวัดน้อยสินมหาสนิทนะครับ ก็คือเขาตั้งศีลให้กับบรรดาเยาวชนเข้ามาสวดภาวนา แล้วก็สังเกตเห็นว่าก็มีเยาวชนนะครับ ก็เข้าไปสวดภาวนา นะครับ ไม่เพียงแต่ร่วมกิจกรรมต่างๆแต่ว่าก็มีกิจสถานต่างๆมากมาย นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ก็จะพาไปยังที่อื่นต่ออีกสักนิดนึงนะครับ ขอบคุณนะครับ